กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 13 จัดพิธีถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาค่ายพระพุทธยอดฟ้า ที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 13 ค่ายพระพุทธยอดฟ้า ตำบลหนองโรง อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี พลตำรวจตรีรุ่งโรจน์ ฐากูร ปุญญสิริ รองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด จุดเทียนธูปเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาค่ายพระพุทธยอดฟ้า โดยมีพันตำรวจเอกสุกิจ ก้องจตุศักดิ์ ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 13 กล่าวสดุดีพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมด้วยนายรณภพ เวียงสีมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี อดีตผู้บัญชาการ ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดน ผู้แทนผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 ผู้แทนมณฑลทหารบกที่ 17 รวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการทหารตำรวจ คณะแม่บ้าน ลูกเสือชาวบ้าน กลุ่มพลังมวลชน นักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมพิธี ซึ่งในช่วงเช้ามีพิธีบวงสรวง พิธีสงฆ์ก่อนพิธีถวายราชสักการะ จากนั้นประธานได้นำวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และหัวหน้าส่วนราชการและผู้เข้าร่วมพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะตามลำดับ เนื่องด้วยในวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2514 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามค่าย กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 13 ว่าค่ายพระพุทธยอดฟ้า ต่อมาเมื่อวันจันทร์ที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรมหาวชิราลงกรณวรราชภักดี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ประกอบพิธีเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์และทรงเปิดป้ายกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 13 และป้ายค่ายพระพุทธยอดฟ้า นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม ต่อข้าราชการตำรวจตระเวนชายแดนกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 13 จึงถือเอาวันที่ 13 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนาค่ายพระพุทธยอดฟ้า พร้อมจัดพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณและวางพานพุ่ม เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ วีรกรรมความกล้าหาญที่พระองค์ได้กระทำศึกสงคราม กอบกู้และป้องกันรักษาเอกราชและอธิปไตยของชาติไว้ให้ลูกหลานได้อาศัยอยู่ ด้วยความผาสุกสมเกียรติสมศักดิ์ศรีตราบเท่าจนทุกวันนี้ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ณ สถานที่แห่งนี้ ถือเป็นศูนย์รวมแห่งความภาคภูมิใจ ความกล้าหาญเสียสละ และความจงรักภักดีต่อชาติ ราชบัลลังก์ เป็นเกียรติศักดิ์แห่งรัตนบุรุษไทยที่เหล่าข้าราชการตำรวจตระเวนชายแดนตลอดจนครอบครัว และเหล่าลูกหลานไทย จัดถวายความเคารพ และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม และถวายราชสักการะพระองค์ท่านตลอดไป
กล้าหาญความเสียสละ และความจงรักภักดีต่อชาติ ที่เหล่าข้าราชการตำรวจตระเวนชายแดน
ชายแดน พร้อมนะครับ ซึ่งมาจัดแสดงไว้เป็นบูธต่างๆนะครับ และชอบใจ
ครับ พร้อมครับ พร้อมครับ